สวัสดีครับอยู่กับผม EVILPOTAE นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม XSHOT นะครับ เจอ ครับผมครับผม อยู่ในเกม XSHOT แล้วนะครับ อยู่กับผู้เล่นอีกสามท่านนะครับ แต่ไม่รู้ชื่ออะไรกันมั่งนะครับผม ชื่ออะไรกันก็ไม่รู้ อะไรอะขอผู้หญิง <laughs> ผู้ชายจังแมงนั่นนะ โง่เกินไปแล้ว เอาปืนไปเอาปืนไป ต่อยเลย เอาดิไปกิน ยิงอะไรนะ พยายามอย่าอยู่ใกล้กันมากผมเดินไม่ได้นะเดี๋ยวตายนะ เอ้ยหลบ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  เออ เออแบบดิจิตอลมากเออ
เอ้ย
เออนี่นี่นี่เอาไปกิน
เฮ้ยมันบั๊กเว้ยอย่างนี้ก็เยี่ยมเลยเด็
เราเป็นคนเอามาบั๊กเองอ่ะใครใครพูดใหม่ครับผม อ๋อ หรือหรือจะกับแบบการแกล้งคนครับลงเฟียยากแกล้งคนนั้นเอ้ย ลบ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 จากเส้นแดงเอ้ย
ไอชิบหาย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ฮ่าฮ่า อย่า ด่านแรกก็ได้ผ่านไปแล้วนะครับห้านาที <laughs> โคตรนาน โนนโนนโนนนอยู่ตรงนู้น เอาไฟเผาเอาไฟเผาไฟเผา อ๋อ มามาเดี๋ยวเราจะล่อล่อบอสมาให้หาเราอ่ะ เราจะเอาบัค ตามมาตามมาพ่อหนุ่ม ยิงก็น่าจะแรงขึ้นมั้ง พยายามอย่าอยู่ใกล้บอสไม่งั้นบอสมันจะอันนี้ใครโดนใครโดนช่วยเพื่อนก่อน
ใครก็ได้ช่วยด้วย
ช่วยแล้วช่วยแล้ว
อ่ะ
เอ้า อะไรเนี่ยบอกแล้วอย่าอยู่ใกล้บอสเดี๋ยวมันจะออกมา เออ ตาย บอสติดแล้ว อย่าอยู่ใกล้นะ ไม่งั้นบอสหลุดนะ บอกเลย
อ้าวไอชิบหาย
ใครโดน ใครโดน อ่ะ เผาฮะ ชื่ออะไรอ่ะนาย ชื่ออะไร ดูนู่นนู่นตรงนู้น
โน่นน่ะยิงไอ้ลูกศรโน่นน่ะหรือเปล่าวะ
มันไม่เกี่ยวมั้ง เออ ไม่เกี่ยว เออ นายแหละ ทั้งคู่แหละ ที่เปิดไมค์คุยด้วยแหละ เออ
อ้าวชิบหายโดนแล้วช่วยด้วย
ไฟเผา ไฟเผา ช่วยไม่ทัน ช่วยไม่ทัน ไม่ทัน จริงๆด้วยไม่ทัน
เราก็เข้ามาอยู่ไปทำไมเนี่ยเดี๋ยวก็ตายหรอก
ทัน เออ อ่ะเอาปืนไป เอาปืนไป อ้าว ปืนติดอยู่ข้างในช่างมันเถอะ เออ ปาอัด
ช่วยด้วยติดอีกแล้วอยู่ในกรง
เอามาหลบอยู่ตรงไหนตรงนี้อ่ะ ช่วยไม่ทันมั้งเนี่ย อ้าว
ฆ่าตัวตายก็ได้วะ
ช่วยทันพอดีอ่ะ เอามีด เอ้ย เอาปืนไป เอาปืนไป อ่ะ เอาไปตามหารักอ่ะ ปืนอ่ะ เวลา เวลาบอสเอานั่นใส่อ่ะ ก็ไอ้นี่เลย เผาเลยอ่ะ มันจะพังพังไว
ติดแล้วไปกระตุก
<laughs> คนไทยบินได้ ใครโดน เอาไฟเผา ไฟเผา เมื่อกี้คนไทยบินได้ใช่ไหมครับผม อยากเห็นคนไทยบินได้ <laughs> ใกล้จะผ่านไปแล้วสิบนาที บอสยังไม่คืบหน้าเลย ขี้เกียจทำไง เอฟเฟกต์อะ ไม่ ไม่ยากหรอก มันทำนานเฉยๆ ยากครับผม มันต้อง เอ่อ ไปตีลูกน้องเพื่อเอามา เฮ้ย เอา เอา ไม่เกิด เอาเครื่องบินไป อ๋อ damage เจ็ดร้อยเนี่ย โอ้โอ้โอ้ เออเดี๋ยวบัฟผู้ชายไว้เดี๋ยวยิงผู้หญิงให้ตายก่อนก็ได้ เอ้ยอย่ามาอยู่ใกล้บอสสิโอ้โหบอกไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย บอกแล้วอย่ายืนใกล้บอสมันจะบอสมันจะเดินออกมา ไม่เชื่อกันอีกแล้ว ออกไปไกลๆคนนี้หน่อยได้ไหม เออเนี่ยแค่นี้ก็ติดแล้ว เนี่ยมายืนใกล้ๆบอสเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยยิงเลยเนี่ยเนี่ย
ไอ้ถ้าฆ่าถ้าฆ่าบอสไอ้บอสชายได้นี่มันจะได้อะไรเหรอ
เป็น item drop ครับผม
มันจะได้เฉพาะคนที่ฆ่าได้ใช่ไหม
ใช่ เอามารวมกันน่ะต้องฆ่าผู้ชายกับผู้หญิงด้วยกันน่ะถึงจะมารวมกันได้อ่ะ
เราไม่เคยเราไม่เคยฆ่าได้เลยนอกจากไปเล่นกับคนอื่นเขาแล้วก็เขาพาผ่าน
อ๋อ ของเราได้ไอ้นี่มาพกพกอะไรไม่รู้ พกสีทองทองหน่อย ข้างหลังเพื่อนข้างหลัง <laughs> เผาเผาเผา
อ๋อชิบหาย
ชิบหายแล้ว
อ๋อชิบหายแล้วไงติดนั่นไง
เออ
ไอ้ ไอ้สัสกูเพิ่งเกิดไอ้เหี้ย ฆ่าสัตว์มาเดินเกิด
ฆ่าผู้หญิงเลย ของเราได้ระเบิดอ่ะได้ระเบิดกับไอ้นี่พกมา ระเบิดที่แยกออกเป็นสี่ลูกอ่ะ โอ้ยหลบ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  โอ้ อืม
ไอ้เหี้ยบินเลยกู
เออเดี๋ยวให้ ไม่ต้องห่วงหรอก อ่ะเอาไปเลย ให้ ปล่อยให้ตามอยู่ได้เนี่ย รีบๆยิงซิ
อ่าชิบหายติดอีกแล้ว
เราจะตายแล้วเนี่ย เออนี่แหละบอสผู้ชายตายแล้ว ใช่ผู้ชายดิบอสผู้หญิง
เออเราขอเราขอมั่งเด
เนี่ยนายก็เอาบอสผู้ชายก็ได้
แล้วถ้ามันได้แล้วมันแล้วมันให้หลอมหรือว่ามันให้เปิดเป็นกล่องอ่ะมันหลอมหรือว่ามันเปิดอ่ะ
หลอมหลอมหลอมแบบไม่ต้องใช้อะไรเลยแค่ใช้ผู้ชายกับผู้หญิงแค่นี้แหละ
แค่สองอย่างเนี่ยนะ
ใช่ ฆ่าผู้ชายได้กับผู้หญิงอ่ะช่วยเอาไฟเผาให้หน่อยดิ
มันจะได้แล้วมันจะได้จูมันจะได้จิมอ่ะ
เชื่อ ใครอยากได้ก็เอาไปเลย
อ้าวเราได้เฉยเลยอ่ะ
เรื่องนี้คุณริวจะไม่ลุ่งไม่ยุ่งดิไม่ลุ่งดิเออ มันแล้วแต่ดวงมันไม่
ทันไหมว่ากระสุนกู
ไม่เกี่ยวกันนะครับมันมันแล้วแต่ดวงนะ เอาแล้วด่านนี้อีกแล้วยากที่สุดแล้วเนี่ย อุ้ย ขอไอซีไม่อยากเล่น
ไม่เป็นไรที่
อ่ะ
วันอะ
เออเปลืองชุบอันเนี้ยโคตรเปลืองไม่ใช่เปลืองธรรมดานะ
ก่อนเลยอันดับแรกกระสุนหมด
อ๋อ หลบหลบอันเนี้ยหลบ
เออชิบหาย
โอ้ยโดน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  อันนี้ลงยากแถมไม่พอยังจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้โอ้โห เปลืองชุบด้วย เนี่ย ผมโคตรเกลียดไอ้เส้นได้นี่มากที่สุดในในเกมนี้แหละ
โอ้โหหลบจากดิจิมอน
ดิจิตอลมากเอ้ยเกือบเกือบ เอ้ย
นี่ไงหลบได้เอ้ยไม่ได้แดกกูหรอก ท่าอะไรวะ
ทาตบ แต่น่าจะเป็นหน้ากากละมั้งหน้ากากอันโหดที่สุดอันเนี้ย ซึ่งมีทริคอยู่ <laughs> ที่ก็ง่ายๆพยายามหลบมาเดี๋ยวมันตบ โอ้มี skill เออ skill ใหม่ช่วยได้เยอะเลย
skill อะไรอ่ะ
skill ยาพิษไง ดูดิ
โอ้โหเอาอีกแล้ว ไอ้ยาเมาส์เมาส์เมาส์เป็นไรวะ
ดอก <laughs> ไม่ไม่มันเป็น skill บอสครับผม แบบทำให้เมาส์สลับด้านกันอะ
อีกแล้วเหรอเชือกอีกแล้วเหรอ
บอสมีแค่นี้แหละไม่ไม่ทำอะไรแล้ว
นั่ง
โดด
โดด
อุ้ยดอกละพันหนึ่งอ่ะโอ้โห damage โคตรแรง
นี่ไงนั่งโดดเอ้ยผิดท่าไอ้สัส
<laughs>
ไอ้แม่หลบได้ไปเก็บปืนอ่ะ ไอ้ชิบหายไม่ทันเอาทัน
หน้ากากอันกลาง
กลาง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 
โอ้ยช่วยกันยิงแป๊บเดียวอ่ะเออนี่แหละถอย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 ก่อนที่มันจะโดนตบ <laughs> ก่อนที่เราจะโดนตบดิ
เอ้ยถ้าถ้ายิงแล้วถ้ายิงหมดแล้วมันจะเป็นไรอ่ะไอ้หน้ากากนั่นอ่ะ
ฮะ ไม่ไงมันคือสามารถยิงแล้ว damage เพิ่มแรงขึ้นไง
อ๋อ
คือถ้ายิงผิดอันใช่ไหม ไอ้ปืนปืนปืนเราก็จะยิงแบบโคตรกากอ่ะไม่ใช่กากธรรมดาโคตรกากอ่ะ
เออเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เออ อะไรวะไอ้ เอามืดมืดมืด
ยิง <laughs> เนี่ยใครอยากได้ big ไซอ่ะ missile อ่ะ ฆ่าบอสตัวเนี้ย
บอมแม่งไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลยดูดิยิงแม่งก็ไม่เข้าด้วย
เฮ้ยพยายามอย่าเดินมาที่เดียวกันนะไม่งั้นโดนโดนกรงเล็บพิฆาตนะ โอ้ยโดนกรงเล็บพิฆาตเพื่อน
ทำไมบอมแม่งยิงมันไม่เข้าวะ
บอมยิงไม่โดนหรอกยิงไม่โดนบอมยิงไม่โดน
บ้าไปแล้ว
นายนายบอม
อย่างนี้ก็ต้องเปลี่ยนปืน
ใช่มันต้องหาปืนยิงปกติเพราะบอมยิงไม่โดน
มาแล้วมาแล้ว
อันนี้หน้ากากอันอันสุดท้ายฝั่งเนี้ย เออนี่แหละอันเนี้ย นี่ ตอนนี้ปืน damage เราสิบเจ็ดแล้วอ่ะ
เรายังแปดอยู่เลย
เอา
บอสแม่งเป็นอะไรวะง่วงอ่ะ เออเออ
ใครอยากได้เอาไปเลยอะ ใครอยากได้บอมก็เอาไปเลย
หมดทั้งทีมเลยอ่ะ ยังแพ้
โอ้ยนี่ปืนเสือนะโอ้ย
วอยวอยนี่ไงนัดเดียวจอดเลยวอย
ใครบักเป็นมั่งอ่ะบักเลย
โอ้โหวิ่งโคตรไวอยู่
ใครบักเป็นบักดิ
บักยังไงอ่ะ โอ้บอมไม่ยิงโคตรรัว
เออ ใครไม่มีใครบักเป็นเลยใช่ไหม
บักอะไรอ่ะ
ฮะ บักเข้าไปอยู่ในหินน่ะ บักบอสให้บอสมันติดอยู่ด้วยทำอะไรเราไม่ได้
เอายิงไม่โดนอีกโอ้
เอานี่ไปกินครับบักบอยเวิร์ก แป๊บเดียวดูดิบอสเลือดเหลือแปดสิบแล้วอ่ะ
นี่มันเป็นเลือดมันเป็นหลอดสีเขียวแล้วหลอดสีส้มแล้วก็สีแดงหรือเปล่าวะหรือว่าสีส้มก็จบเลย
ใช่ใช่ใช่สี สีแดงสีแดงเป็นจิ้งจอกยักษ์อีกทีหนึ่ง พลังใกล้จะคูณสิบเก้าแล้วเนี่ย คูณสิบเก้าสิบเก้า
เอื้อ ตายบ่อยชิบหายเลยเหี้ยแม่ เนี่ยปืนเนี่ยชอบเล่น
บอสบักแล้วเร็วยิงยิงเอาไม่ไม่บักว่ะ เอาไปเอาไปเอาไปโอ้จะต้องถูกลงโทษ
เพื่อตาย
ใครไม่มีชุบบอกได้นะเดี๋ยวชุบให้
โอ้
เอานี่ไปกินนะครับบับบวยสวก
โดนอะไรเนี่ยทำไมเลือดมันลดเองนะ
เย่มีคนบักเป็นอยู่มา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  อ่ะเอาปืนไปก่อนอันดับแรกนี่นี่ กดฆ่าตัวตายแม่มเลย
เป็นใครบั๊กมันบั๊กยังไงอ่ะ
บอกแล้วมีคนบักเป็น หาที่หลบหาที่หลบหาที่หลบ skill โหดนะเนี่ย
เฮ้ยนายมันบั๊กนายบั๊กยังไงวะ
เดี๋ยวเรายิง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  ธรรมดา
ธรรมดาเหรอถือปืนแบบนี้ธรรมดาเหรอเนี่ย
นี่ไงปืนเสือก็เก็บมาใช้ดิ บอสมันจะได้ตายไวๆหน่อย เนี่ยของเราแม็กแล้วเนี่ย ยี่สิบแล้วอ่ะ
ของเรายังเก้าอยู่เลยยังไม่ถึงสิบเลยเนี่ย ไอชิบหายตายอะ
อืมดูดิเลือดบอสลดโคตรไวอ่ะ
และคนข้างในหินนั้นมันยิงได้ป่ะน่ะ
ยิงไม่ได้ แค่รอบอสไว้เฉยๆ ฆ่าตัวตายออกมาเลย เอาปืนไทเกอร์ไปเลยไหม
เอาอยู่ในนั้นก็ได้ไม่ใช่เหรอหรือว่าให้บอสมันอยู่ในนั้นแล้วก็ตอนที่มันเป็นจิ้งจอกอะไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้เป็นจิ้งจอกก็ทำอะไรไม่ได้เลย คนข้างในนั่นทำอะไรได้ไม่ได้หรอก อุ้ย damage ทีละสี่ร้อย
ตอนที่เป็นจิ้งจอกอะให้มันเล็งเป้าหมายไปที่ไอ้นั่นอะไอ้ที่มันอยู่ในหินอะ
ไม่ได้ไม่ได้มันจะเล็งรวมอ่ะ โอ้ย damage ดอกละห้าพันน่ะ ใช่ปะลองดู
โอ้โหสามสิบสี่ไอ้เหี้ยเข้าทีละสามสิบสี่นี่เมื่อไหร่มันจะตายวะ
อ๋อพันสี่ ของเราเข้าทีละสามร้อย ยิงทีละห้าร้อยอ่ะ
โอ้โหอันนี้ห้าสิบห้าสิบเจ็ดแล้วเว้ยเริ่มห้าสิบเจ็ดแล้ว
ของเรายิงทีละสี่ร้อยอ่ะนัดหนึ่งสี่ร้อยอ่ะ
โหผ่านไม่
สี่ร้อยสี่ร้อย
โอ้โหตายตายตาย
เข้าทีละห้าร้อยอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าบอสมันบอกว่าจะชุบเลือดอ่ะก็ไปรวมกันตรงกลางเลยนะ
เรานี่นั่งอยู่ตรงกลางรอเลยเอ้ยตาย
เอ้า เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาตรงกลางมาตรงกลางมาตรงกลาง
แค่นี้มันก็ไม่เลือดก็ไม่เพิ่มเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ ยิงบอสต่อ
ตายโอ้เข้าที่ละร้อยเจ็ดสิบสาม
ของเราเข้าทีละสี่ร้อย
โอ้โหเปลืองเปลืองเลือดชิบหายเลยเยอะแม่ ไม่ฆ่าก็ฆ่าให้ตายเลยเว้ยเฮ้ย
เนี่ยบอสใกล้จะตายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเล็งเป้าหมายมาทางนี้
ใกล้จะตายแล้ว ใกล้จะตายแล้วบอสอ่ะ ใกล้จะตายแล้วเนี่ย หนึ่ง เย่ได้บอส
เออตกหลุม
ก็ได้จบคลิปกันไปแล้วเนี่ยมันจบไปแล้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับชอบมากๆก็อย่าลืมกดซับไว้ด้วย ถ้าอยากให้เพื่อนดูด้วยก็กดแชร์แค่นี้ <laughs>
ไม่ชอบก็กดออกเลยนะครับ
ใช่ครับผม <laughs> ไม่ชอบก็กดออกนะครับเพื่อไม่รับของนะครับผม เออใช้เวลา
เอ้ยไอเหรียญสีเขียวนี่มันทำอะไรอ่ะ
เก็บไว้เถอะเก็บไว้ทำไมก็ไม่รู้ เกมเขาออกแบบมาอย่างนี้เนาะเหรียญรางวัลอะไรก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน สงสัยเหรียญคงเท่ากันอ่ะสิบสองเหรียญ ชนะอีกแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับถ้าชอบมากๆก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณที่รับชมคลิปครับผม
Wake me up! Wake me up inside.